คราวนี้อาจารย์มาลีค่ะ ในฐานะเป็นอาจารย์นักกฎหมายด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีคำถามตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะวันนี้ผู้คนที่ว่าเนี่ยต้องอาศัยเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมทุกมิติไม่ว่าภาคใต้หรือกรณีนี้
คือดิฉันก็คิดว่า
ฟังอย่างนี้มัน
ในบทบาทของตัวเองก็จะสอนนักศึกษาตามหลักการนะคะแนวคิดทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปและดิฉันคิดว่าสถานการณ์ของสังคมไทยเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะว่าคนเนี่ยมีผลประโยชน์ที่แตกต่างหลากหลายและคนก็มีช่องทางในเรื่องของการสื่อสารที่แตกต่างหลากหลายแล้วก็ถ้าอยากจะทำให้เป้าหมายของตัวเองบรรลุผลก็จะต้องพยายามสื่อความหมายอะไรต่ออะไรต่างๆนี่ลงไปถึงระดับอะไรต่างๆทั้งหลายมันถึงเกิดวาทกรรมเกี่ยวกับไอ้เรื่องของสองมาตรฐานอะไรต่ออะไรทั้งหลายซึ่งดิฉันก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราฟังเรื่องต่างๆเหล่านี้โดยที่เราไม่มีความคิดแยกแยะว่ามันใช่ไหมมันจริงไหมเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็พร้อมที่จะถูกลากดึงไปทำอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าบางทีเนี่ยมันไปกันจนสุดกู่แล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะดิฉันคิดว่าคือการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นการเมืองเรื่องผลประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วมันเป็นผลประโยชน์ที่มันมีความหลากหลายมันไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชนสู้กับอำนาจเผด็จการแต่มันหมายถึงนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่มีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าประชาชนนี่ต้องรู้เท่าทันในเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยอย่างเรียนสอนหนังสือนักศึกษาก็จะพูดอยู่เสมอว่าเวลาโอเคเราพูดกันถึงเรื่องว่าเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยเป็นเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่เสรีภาพอันนี้จะต้องใช้อยู่ในขอบเขตมันไม่ใช่เหมือนกับว่าถ้าฉันมีเสรีภาพฉันจะทำอะไรยังไงก็ได้และฉันไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองโดยรวมได้ไหม
ค่ะ
และฉันคิดมีความรู้สึกตลอดเวลาว่าณขณะนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมีความอ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งและฉันคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ดูว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร จะทำอย่างไรที่จะประคับประคองสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ยให้มันผ่านพ้นวิกฤตเนี่ยไปได้
คุณอังคณาคิดว่า ทางออกของเราหรือหนทางเนี่ยนอกเหนือจากการค่อยๆตรวจสอบค่อยๆแก้ไปนะคะแต่อะไรเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเร่งด่วนและควรจะทำตอนนี้เพื่อทำให้นำไปสู่การอย่างน้อยก็นำมาสู่ความเป็นธรรม ที่พูดถึง
คือส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งซึ่งไม่เชื่อว่าเราจะกลับไปเหมือนเดิมได้นะคะ
ค่ะ อืม
เราคงต้องยอมรับประเด็นนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างกรณีภาคใต้เนี่ยในขณะที่มันก็มีเรื่องราวความขมขื่นอะไรขึ้นเยอะในขณะเดียวกันเราก็เห็นสิ่งดีๆซึ่ง
อืม
ประชาชนเข้มแข็งขึ้นกล้าที่จะตรวจสอบอำนาจรัฐมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ต่างจากในกรุงเทพนะคะ
อืม
เราจะคิดว่าเราจะกลับไปเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมเนี่ยดิฉันคิดว่ามัน
เป็นไปไม่ได้
ดิฉันไม่ค่อยเชื่อนะคะแต่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรบนความแตกต่าง ทนกันได้มากขึ้น นะคะ
ค่ะ
คิดเห็นต่างกันไม่เป็นไร แต่ต้องอยู่ด้วยกันได้ต้องเคารพกันนะคะ
ค่ะ
ดิฉันมองสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษานะคะการให้การศึกษา ความเป็นพลเมืองให้รู้ในสิทธิของตัวเองนะคะให้รู้หน้าที่เคารพสิทธิคนอื่นเคารพศักดิ์ศรีคนอื่นแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ
อืม ค่ะ ในกระแสเรียกร้องเรื่องพรกฉุกเฉินภาคใต้อยากให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินไหมคะ
จริงๆการยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นหนทางหนึ่งที่นำไปสู่สันติภาพนะคะ ถ้าหากว่า
อืม
สามารถทำได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาภาคใต้มันมีเรื่องของ ผลประโยชน์ นะคะผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ อืม
ถ้าคิดว่าอยากไปสู่สันติภาพจริงๆเนี่ย ก็จะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินเราไม่มีทางที่จะอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ตลอดไปหรอกค่ะ
ค่ะ อืม
วันหนึ่งมันต้องเลิกนะคะแต่ว่านี่มันอยู่มานานมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งที่ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองมาตรา 4ก็บอกว่า ถ้าประเทศภาคีจะประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินต้องแจ้งสหประชาชาติวันนี้ประเทศไทยยังไม่ได้แจ้งนะคะทั้งภาคใต้ทั้งในกรุงเทพอยู่อะไรเหล่านี้
ค่ะ
เราไม่อนุญาตให้กลไกภายนอกเข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ
จริงๆซึ่งถ้าเราให้กลไกภายนอกมาตรวจสอบมันจะแสดงถึงความโปร่งใส
อืม
ของรัฐบาลได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
และอย่างคือพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้
ค่ะ
วันนี้เราไม่รู้เลยว่า คนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่ใช้พรกถูกควบคุมตัวเท่าไหร่ถูกควบคุมตัวที่ไหน
อืม
และถ้าวันหนึ่งคนเหล่านี้ไม่กลับบ้านหรือสูญหายล่ะแล้วเขาจะอยู่สถานะอย่างไรและใครจะรับผิดชอบรัฐบาลรับผิดชอบไหวหรือเปล่า
ค่ะ อาจารย์หาทางออกให้ด้วย
ผมเห็นด้วย อย่างยิ่งคือ เราควรจะยกเลิก การใช้พรกฉุกเฉินซะ
ค่ะ
นะ ทั้ง3จังหวัดภาคใต้ทั่วประเทศ
ค่ะ
ว่าการประกาศใช้ กฎหมายแบบนี้ มันคือการ ปกครองโดยระบอบเผด็จการโดยปริยายนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ งั้นถ้าหากว่ายกเลิกซะได้เนี่ยเรากลับสู่ ระบบปกติเนี่ยนะแล้วก็พยายาม คืออันนี้คง คุณสุนีถามว่าแล้วจะมีทางออกยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ
ในส่วนที่ผมเกี่ยวข้องคือกระบวนการยุติธรรม ผมคิดว่ามันต้องปฏิรูปใหม่ทั้งหมด
อืม
นะสิ่งที่ไม่เห็นในคณะกรรมการปฏิรูปที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเลย
ค่ะ
เพราะเราไปทึกทักกันว่ามันดี ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะฮะแต่ผมเนี่ยผมอยู่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เป็นเสมียนพนักงาน ผมรู้ว่าปัญหาเนี่ย ขณะนี้นะครับไอ้ที่เห็นอยู่ว่าไอ้ที่เห็นอยู่บางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเมื่อเร็วๆเนี่ย
ค่ะ
มีข่าวผู้พิพากษาไป รับสินบนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมมองว่าอันนี้เป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องปรับกันทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดที่ปรับทั้งหมดคือต้องสร้างระบบตรวจสอบ
ต้องปรับทั้งขบวน ค่ะ
จากประชาชน นะเขามีการเสนอกันหลายอย่างครับ
ค่ะ
ทำไงประชาชนเข้าไปตรวจสอบว่าที่จริงตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 40 มาแล้ว ก็มีให้อำนาจประชาชนที่จะตรวจสอบได้แต่ประชาชนกลัวครับโดยเฉพาะยิ่งกลัวศาลท่านผู้พิพากษาเงี้ย ขืนไปตรวจสอบท่านโดนละเมิดอำนาจศาลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลัวกันอย่างนั้น
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหน้าที่อย่างรายการอย่างนี้ ที่จะต้องให้ความรู้กับประชาชน
ค่ะ
ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยท่านเป็นอิสระลอยไปจากประชาชนไม่ได้ ท่านเป็นอิสระก็จริงแต่ท่านต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบของประชาชนเพื่อเป็นหลักประกันความเป็นอิสระของท่าน
ท่านผู้ชมคะเรามาถึง จุดที่เราพอจะมองเห็นภาพนะคะว่าสิ่งที่เราจะใช้คำว่า2มาตรฐานนั้นแท้ที่จริงแล้วในที่เวทีตรงนี้เนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเราจะต้องนึกถึงว่าคนเรานั้นมีความต่างแต่ในขณะที่มีความต่างนั้นน่ะอย่างน้อยที่สุดในเรื่องที่เป็นสาระเดียวกันกฎหมายฉบับเดียวกันการบังคับใช้หรือเรื่องของอื่นๆต่างๆที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยจะต้องปฏิบัติเหมือนกันแต่ยกเว้นสิ่งที่หลายท่านได้พูดว่ามันอาจจะมีการปฏิบัติที่เป็นคุณในกรณีที่เป็นคนที่ด้อยโอกาสเป็นคนที่ต้องได้รับสิทธิพิเศษซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการใช้เรื่องของสองมาตรฐานแต่เป็นเรื่องที่สังคมต้องเอื้อต้อง หนุนทำให้เขาได้รับสิทธิที่จะได้รับโอกาสเท่ากับคนอื่นหวังว่าท่านผู้ชมจะช่วยกันสะท้อนเรื่องราวเหล่านี้แล้วนำไปสู่การแก้ไขปัญหารอบตัวบนพื้นฐานว่าทำอย่างไรเราจะอยู่ร่วมกับความต่างได้ แล้วก็สามารถที่จะช่วยกันหาทางออกแก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องกรณีตากใบอะไรเงี้ยวันนี้อัยการก็มีคำสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว เนื่องจากไม่ปรากฏว่า ใครคือผู้กระทำผิดอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะคนตาย100 กว่าคนแล้วไม่มีใครต้องรับผิดหรือรับผิดชอบเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดไปมันก็โยงไปถึงวัฒนธรรมการไม่ต้องรับผิด ซึ่งมันมีมานานแล้วในสังคมไทย แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำเวลาที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิด
ค่ะ อืม
กับประชาชนกระทำผิดเนี่ยได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันไหมภายใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เพราะว่าผู้พิพากษาทั้งหลายเนี่ยท่านก็รับข้อมูลข่าวสารนะฮะบางคนก็ดูทีวีช่องนี้บางคนก็ดูทีวีช่องอีกช่องหนึ่ง
อืม
นะอ่านหนังสือพิมพ์ก็คนละ หัวกัน
ค่ะ
แน่นอนครับว่าท่านเหล่านี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะต้องมีความเห็น นะเอียงให้เข้ากับข้างใดข้างหนึ่ง สีใดสีหนึ่ง ทีนี้สมมุติว่าเวลาท่านมาตัดสินคดีสิครับ
อืม
ตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับทางปัญหาทางการเมืองอยู่เนี่ย นะฮะ ท่านจะสามารถที่จะตัดอคติที่ท่านมีอยู่ แล้วตัดสินคดีอย่างเป็นกลางได้หรือไม่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูตัวบทกฎหมายเนี่ยเราจะเห็นว่ากฎหมายนี่เขียนไว้อย่างยุติธรรมแล้วก็มีเหตุมีผลคือหมายความว่ากฎหมายนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ที่จะใช้กฎหมายในระดับต่างๆเนี่ยใช้ดุลพินิจที่มันเหมาะสมแล้วก็เมื่อใช้ดุลพินิจไปแล้วเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่า สิ่งที่ดำเนินการไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีเหตุมีผลไม่มีใครลุกขึ้นมาคัดค้านแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ดุลพินิจไม่ถูกเนี่ยมันก็ขัดกับสามัญสำนึกของคนโดยทั่วไปคนก็จะลุกขึ้นมาคัดค้านนะคะ
เหตุที่มันทำให้เกิดสองมาตรฐานนี่ก็อย่างที่อาจารย์มาลีพูดไง
ค่ะ อืม
มันคือความเป็นกลาง
ค่ะ
แต่ผมมาเสริมว่าไอ้ความเป็นอิสระนี่สำคัญที่สุดไอ้ความอิสระนี่คือต้องมีความกล้าหาญ
ใช่
ในทางจริยธรรมวิชาชีพของตัวเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครเข้ามามีอำนาจมาสั่งแล้วก็ทำตามทั้งหมด
ค่ะ
ในเมื่อต้องทำตามคำสั่งเนี่ยมันก็ต้องไม่เท่าเทียมกัน
อืม
และโดยเฉพาะยิ่งในเมื่อจะต้องเข้าไปตัดสิน คดีที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
คือพรรคการเมืองเองก็จำเป็นที่จะต้อง
ทำไม อย่างไร
นะคะหรือว่าการให้ความรับผิดชอบ
รัฐธรรมนูญฉบับไหน
ว่า
หรือการเมืองแบบใด
มนตรีได้หรือไม่
จะเหมาะสมกับเรา
นะครับยืนตามพรบ 2550 ก็คิดว่า
มาร่วมรับฟัง แลกเปลี่ยนแนวคิดและมุมมอง
ไปไม่ได้ นะไปได้เฉพาะรัฐมนตรี
เพื่อสร้างความเข้าใจกับประเด็นที่กำลังถกเถียงในสังคม
สาเหตุก็เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะขณะนี้เนี่ย
เลือกตั้งแบบไหน
เราต้องถือหลักว่า
การเมืองไทยใสสะอาด ในรายการสิทธิวิวาทะ
ผู้แทนราษฎรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
วันอังคารที่ 28 กันยายน
ต้องไม่ลืมว่าพรรคการเมืองไม่ใช่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นนิติบุคคลที่รวมกันทั้งหมด
เวลา 11:05 น. ทางทีวีไทย